โอ้
น่ารักมากเลยขอบคุณมากที่เอากล้วยมาฝาก ทุกคนครับนี่คือของฝากจากสปปลาวครับ อืม
หวานไหมครับคุณหนึ่ง
หวานมาก
โอ้
หวานและอร่อยมากนี่เป็นมะขาม โอ้มะขามที่สวนพี่ ฝักใหญ่จัง
แม่พระหวานไหมครับ
สวยมากเลย
หวานนะครับ
ต้องใจแตกสลายอีกกี่ครั้ง กว่าฉันจะเจอความรักดีๆ เจอคนที่รักฉันจริง คนที่ไม่ทิ้งให้ฉันต้องรอและมีน้ำตา
สวัสดีครับผมหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์วันนี้ผมและคณะญาติธรรมจากประเทศไทยหลายสิบชีวิตได้มีโอกาสเดินทางมายังบ้านจุนลาแขวงเซกองสปป.ลาว สถานที่ที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของความรักความเมตตาและความเสียสละของแม่พระผู้รู้ผู้เมตตา
พอไปบวช แม่ก็เอาแม่เฒ่าไปอยู่หลักสามแปดกิ่งเบิดบ่มีใครอยู่ เป็นเป็นบ้านบ่มีใครอยู่เบิดทั้งหมดนี่แหละ
แม่พระผู้รู้ผู้เมตตาท่านเป็นผู้ที่มีคนจำนวนมากทั้งในลาวและในไทยให้ความเคารพรักศรัทธาอย่างยิ่งไม่ใช่เพียงเพราะท่านเป็นผู้สอนธรรมะแต่เพราะท่านใช้ชีวิตด้วยธรรมะเสียสละมุ่งมั่นอุทิศตนอย่างเต็มหัวใจในการช่วยเหลือผู้คนให้พ้นทุกข์ด้วยแนวทางปฏิบัติที่เรียบง่ายตรงตามคำสอนของพระพุทธองค์โดยแท้ ผมเองมีโอกาสได้เข้าร่วมฝึกปฏิบัติกับท่านแม่พระผู้รู้แม่พระผู้เมตตามาแล้วสองครั้งโดยเฉพาะครั้งล่าสุดณสถานธรรมตามผู้รู้อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ผมได้นำเรื่องราวและประสบการณ์ครั้งนั้นจัดทำเป็นคลิปวิดีโอถ่ายทอดความประทับใจตลอดสามวันของการฝึกปฏิบัติสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือมีผู้คนมากมายเข้ามาชมคลิปนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกมากมายเริ่มตั้งคำถามว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ที่ไหนท่านแม่พระคือใครทำไมคำสอนของท่านจึงฟังง่ายกระจ่างใจขนาดนี้
ที่นี่สถานธรรมตามผู้รู้อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่มาที่นี่ได้นะคะก็ในการ search TikTok อะค่ะของคุณหนึ่งนะคะแล้วก็ไปดูในคอมเมนต์มีเบอร์ติดต่อค่ะปูก็เลือกเบอร์ติดต่อโทรเข้ามา แปลกนะคะที่นี่เนี่ยมันเป็นที่ที่ปู เข้าถึง ความสงบนิ่งได้ได้ได้ค่อนข้างไวนะคะมีที่นี่เพิ่งให้เรากราบตัวเราเองหรือว่ากราบพระหรือคือกราบพระในกายเรา อันนี้ รู้สึก รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ สถานที่แห่งนี้ที่ทำให้เรา เห็น สิ่งดีๆในตัวเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุเหมือนกันค่ะสาธุโมทนาสาธุ
สิ่งที่ผมสัมผัสได้จากแม่พระผู้รู้ แม่พระผู้เมตตาก็คือ ความเมตตาอันไม่มีเงื่อนไข คำสอนของท่านนั้นไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นความเข้าใจที่ท่านถ่ายทอดให้คนทุกเพศทุกวัย เข้าถึงตนเอง เห็นตนเอง และเข้าใจธรรมะได้อย่างแท้จริง ไม่แปลกใจเลยครับ ที่คนวัย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีหลายคน ที่เคยฝึกปฏิบัติมานานหลายสิบปี เมื่อได้ฟังแม่พระอธิบายธรรม กลับบอกว่าเพิ่งเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าก็วันนี้เอง สำหรับผมก็รู้สึกเช่นกัน ธรรมะของท่านแม่พระไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้บีบคั้น ไม่สร้างความอึดอัดให้กับผู้ปฏิบัติ แต่เป็นธรรมะที่เหมือนแม่พูดกับลูก อ่อนโยนจริงใจ และมีพลังประคับประคองใจให้เดินต่อไปได้
โฮซึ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  อยู่กับก้าวบาดยางให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกยางก้าวเหยียบจน จบข้างหนึ่งเหยียบลงแน่นเหยียบลงแล้วมากำหนดอีกข้างหนึ่ง คือเอาความรู้สึกจากข้างหนึ่ง เจริญอยู่ในข้างหนึ่งข้างหนึ่งจบมาเจริญอีกข้างหนึ่ง มันต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
และนี่คือเหตุผลที่ผมและคณะต้องเดินทางมาถึงจุดเริ่มต้นที่บ้านจุนลาแขวงเซกอง สปป.ลาว ซึ่งเป็นสถานที่ที่ครอบครัวของแม่พระผู้รู้ แม่พระผู้เมตตาได้เสียสละที่ดินกว่า สามสิบ ไร่ เพื่อจัดตั้งเป็นสถานธรรม เปิดโอกาสให้ใครก็ตาม ที่มีหัวใจแสวงหาได้เข้ามาเรียนรู้ธรรมะด้วยความรักความเมตตาอย่างแท้จริง ตลอดระยะเวลา สองคืน สามวันของการอยู่ที่นี่ ผมเห็นความเรียบง่าย ไม่มีพิธีรีตรอง ไม่มีสิ่งเร้าใดๆ มีเพียงธรรมชาติ เสียงธรรมะ และใจที่เปิดรับ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ได้นั่งฟังธรรมใต้ต้นไม้ ความสงบ ความเย็น ความอิ่มเอิบใจมันบอกไม่ถูกเลยจริงๆครับ
การหยุดนี่ก็คือหยุดการกระทำผิดนะ การคิดผิด การพูดผิด การกระทำผิด เอาชีวิต อยู่ในความถูกต้องทางการคิด การพูด การกระทำ สร้างให้ตนเองมีธรรม ใจเป็นธรรม วาจาเป็นธรรม กายเป็นธรรม เจ้าของก็ได้พึ่งธรรม ย้อนการฝึกการปฏิบัติ ย้อนได้ชำระขัดเกลา เอาสิ่งที่มันพาให้เราเป็นทุกข์ พาให้เราหลง เอาสิ่งที่มันหลอกเรา เอาเราเองในฝ่าย บ่รู้บ่แจ้งนี่มาฝึก เอาอารมณ์เสีย เอาอารมณ์โกรธแค้น เอาความเห็น ผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิด ความคิดต่างๆนานา ความเสียอกเสียใจ ความเศร้า ความเหงา ความวิตกกังวล จนเกิดสนวนสับสนวุ่นวาย อยู่ในหัวใจอยู่ในชีวิต ย้อนหลายสิ่งหลายอย่างไหลเข้าไป ไหลเข้าไปทางตาทางหูทางจมูกลิ้นกายใจ ไปกองอยู่ในหัวใจ ไปสะสม ถ้าเราบ่ฝึกบ่ปฏิบัตินี่เราบ่สามารถบังคับ เราได้บัญชาเราได้ มีแต่อำนาจความหลงใหล ความผิดพลาดที่เป็นพิษเป็นภัย บังคับบัญชาเรา
อาหารที่นี่ก็เรียบง่าย อร่อยปลอดภัย ปลอดสารพิษ ปราศจากผงชูรส เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้าน ที่ผลัดเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพอาหารด้วยรอยยิ้มและน้ำใจ ทุกคนที่นี่รักกันเหมือนญาติพี่น้อง พูดคุยถามไถ่กันอย่างอบอุ่น ผมรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน บ้านของใจ
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เอา มามีส่วนร่วมนำกัน การเจริญภาวนาของเราตอนเช้านี่ก็จบลง ประตูทำอาหารผ่าทำหน้าที่ ทางครูประจำทางเอามาแต่แข็งเทกอง ก็มาพร้อมเพรียงกันร่วมแรงร่วมใจกัน ทำ สาธุ ขออนุโมทนาบุญ ขอบุญนี้จงไปถึงเจ้าสภาพทั้งหลาย สาธุ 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 ขออุทิศบุญส่วนนี้ บุญที่ได้บำเพ็ญเพียรมา บุญที่ได้สร้างคุณงามทำความดี จงไปถึงผู้เป็นคุณพ่อคุณแม่ จงไปถึงผู้เป็นคุณพ่อคุณแม่ ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ผู้เป็นญาติเป็นมิตรทั้งหลาย ตลอดถึง ผู้เป็นเจ้าหนี้เจ้ากรรม นายเวร ผู้เป็นต่างตาย ผู้จองเวร ทั้งหมดนำกันด้วยเถิด เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปาซาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
กัลยาณมิตรที่รักของหนึ่งบดินทร์ทุกคนครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หากวันนี้คุณได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า บนเส้นทางแห่งชีวิตที่บางครั้ง เราอาจจะหลงทางหรือหมดหวัง ยังมีใครบางคนที่ตั้งใจช่วยให้เราเห็นแสงธรรมอยู่เสมอ เพียงแค่เราเปิดใจและเดินไปให้ถึง ผมหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์และคณะญาติธรรม ขอขอบคุณแม่พระผู้รู้ แม่พระผู้เมตตา ที่มอบธรรมะอันล้ำค่าอย่างเรียบง่ายให้กับโลกใบนี้ และผมจะทยอยนำเรื่องราวอันมหัศจรรย์ของแม่พระผู้รู้ แม่พระผู้เมตตา มาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้รับรู้กันในตอนต่อๆไป รับรองเลยครับว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอน
นี่ครับสวนกล้วยทุกคน ทุกคนดูสวนกล้วย เจกหมุนหมุนไปให้ ไหน นี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่ครับนี่ครับเป็นสวนกล้วยทั้งหมดเลย ท่านฝากมานี่ครับ เอาเข็นมาฝากเรา มาจากตรงนี้ครับ มาจากตรงนี้
ต้องใจแตกสลายอีกกี่ครั้ง กว่าฉันจะเจอความรักดีๆเจอคนที่รักฉันจริงคนที่ไม่ทิ้งให้ฉันต้องรอและมีน้ำตา ต้องเริ่มใหม่อีกกี่ครั้ง ต้องเริ่มรักใหม่อีกกี่หน กว่าฉันจะเจอใครสักคนคนที่รักฉันจริงด้วยหัวใจไม่อยากตั้งใจรัก แล้วต้องเสียใจไม่อยากเสียเวลาทำใจ ไม่อยากผิดหวัง ซ้ำๆเรื่อยไป รู้ไหมมันเหนื่อยหัวใจ ไม่รู้ว่าฉันไปทำกรรมอะไรมีรักกี่ครั้งก็ต้องเสียใจ หรือฉันเกิดมาเพื่ออกหักใช่ไหม ฟ้า ใจร้ายเหลือเกิ
มีโอกาสได้มาใหม่ครับ ได้ครับได้ครับ
น ต้องใจแตกสลายอีกกี่ครั้ง
ใช่ อ่ะทุกคนเลือกกระจก
กว่าฉันจะเจอความรัก
สบาย ดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองนะ
ดีๆ
ไม่ออกกันเลยนะครับ
เจอคนที่รักฉันจริงคนที่ไม่ทิ้ง
ครับ
ฉันต้องรอและมี
ทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ
น้ำตาต้องเริ่มใหม่อีกกี่หน
ครับ แล้วพ่อสวัสดีครับ
ต้องเจอคนใจร้ายซ้ำๆอีกนานสักเท่าไร
อ๋อ สบายดี ขอบคุณครับ คนน่ารักมากครับ
ไม่อยากตั้งใจรักแล้วต้องเสียใจไม่อยากเริ่มรักใหม่ซ้ำๆมันเหนื่อย
ไปเราก็เดินทางต่อ ไปปฏิบัติกันต่อ แล้วมาบ้านเกิดเลยเหรอัพ่อ
ห วใจ
เออ นี่คือโชเฟอร์คนเก่งของเรานะครับ เออคนเก่งคนสวยของเราวันนี้ขับกี่ชั่วโมง
เก้าสิบ
เก้าถึงสิบชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห สงสารคนนั่งจังเลย เรา
สงสารคนขับ
เอาเหรอ
ตีมากเลย สงสาร
ทุกคนเราจะต้องเดินทางไปจากตอนนี้เราอยู่ที่จุลานะครับแขวงเซกองเราจะมุ่งหน้าไปที่เวียงจันทร์สปป.ลาวครับใช้เวลาเดินทางประมาณสิบชั่วโมง ด้วยรถยนต์นี่แหละครับที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นี่ครับคือความมุ่งมั่นตั้งใจในการศึกษาธรรมของหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์และ สายญาติธรรมจากสปป.ลาวและ ประเทศไทยรวมถึงหลายๆประเทศด้วยนะครับ อ่ะเรามาเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยของเราที่ขับรถให้เรานั่งในวันนี้สิบชั่วโมงโอ้โห หนึ่งบดินทร์ยังไม่เคยขับรถยาวถึงสิบชั่วโมงเลยนะครับ อืมโอเค ไปขอให้ทุกคนโชคดี สบายดี
ต้องใจแตกสลายอีกกี่ครั้งกว่าฉันจะเจอความรักดีๆ